สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันทการชนสิงห์ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องลักษณะทางพันธุกรรมของแต่ละครอบครัว มีทั้งหมด 5 ครอบครัว ครอบครัวที่ 1 กวน มีลักษณะที่เหมือนพ่อคือสีผิว ผมหยิก คิ้ว จมูก และมีลักษณะที่เหมือนแม่คือดวงตา โครงหน้า ปาก ครอบครัวที่ 2 น้อย ลักษณะที่เหมือนพ่อคือจมูก สีผิว และมีลักษณะที่เหมือนแม่คือ ดวงตา ผมตรง ปาก ครอบครัวที่ 3 เล็ก มีลักษณะที่เหมือนพ่อคือจมูก โครงหน้า และมีลักษณะที่เหมือนแม่คือดวงตา ปาก สีผิว ผมตรง ครอบครัวที่ 4 ดิน มีลักษณะที่เหมือนพ่อคือปาก จมูก สีผิว และมีลักษณะที่เหมือนแม่คือสีผิว คิ้ว ดวงตา ผมหยิก ครอบครัวที่ 5 ตา มีลักษณะที่เหมือนพ่อคือจมูก สีผิว ผมตรง และมีลักษณะที่เหมือนแม่คือดวงตา โครงหน้า หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ